ว่าหัวกูระเบิด หลบหลบหลบโยกโยก จะบอกนะซ้ายจะเข้า นั่น นะครับผมและคนดูทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง TAPLAYGAME นั่นเองนะครับผมและในคลิปนี้นะครับผมก็อยู่ใน ID ของคนในแคนอีกแล้วนะครับผมนี่ครับผมตอนนี้ผมอยู่ใน ID ของคนในแคนนะครับผมนี่ซึ่งผมเคยทำคลิปแล้วเนาะน่าจะเคยทำคลิปเคยเล่น ID ของพี่เขาแล้วนะครับก็น่าจะเคยให้ท่านผู้ชมดูกันแล้วนะแต่ว่า นะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยนะผมจะมาเปิดกล่องกาชานะครับผมซึ่งพี่เขาเนี่ยซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจัดไว้ให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ พี่เขามั่นใจนะครับเขามั่นใจเลือก <laughs> เลือกที่จะให้ผมเปิดท่านผู้ชมก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่าระดับ ตะนาเกลือเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมรู้กันอยู่แล้วนะครับรู้กันทั่วหน้าอยู่แล้วนะ52 กล่องครับผมจัดไปครับผมในกล่องนี้เนี่ยซึ่งในกล่องนี้เนี่ยก็จะมีหัวกระสุนแม่น10แรง10นะครับผมอย่างที่รู้ๆกันนะครับหน้ากาก PBAC 23 PPTN นะครับผมแล้วก็เบเล่ดำนะครับหลักๆเนี่ยที่ผมคิดว่าดีที่สุดในกล่องนี้นะก็จะเป็นหัวกระสุนแม่น10แรง10นะครับแล้วก็เบเล่ดำนะครับเบเล่ดำแล้วก็หน้ากาก PPTN นะครับผมคิดว่า3อย่างนี้โอเคแล้วนะครับถ้าแตก30วันได้ก็คงดีจัดไปอย่าพูดเยอะ ลุยเลย10กล่องแรกว่าไงครับพี่ชายโอ้โหเรียบร้อยครับกล่องทองไม่ออกนะครับแต่กล่องฟ้ามาครับ อุ้ยโอ้โหทำไมมันของที่กูได้แต่ละอย่างมันเขินจัง โอ้โหโอ้โหเอ้ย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 มาว่ะมาว่ะ หน้ากาก PPTN 7วันได้อยู่นะได้อยู่นะเฮ้ยแป๊บนึงนะทำไมของมันเต็มวะเนี่ยจัดไปวัยรุ่นครับมาครับ มา โอเคโอ้โหเรียบร้อย สองอย่างนี้ขอเป็นหน้ากาก PPTN นะครับหรือไม่ก็เบเล่ฟ้าเอ้ยเบเล่ฟ้าไม่ใช่เบเล่ดำเนี่ยเบเล่ดำแบบเนี้ยจัดไประเบิด7วันจัดไปเฮ้ยเอาว่ะ ไอ้นี่หัวแมน10แล้ว10ครับจัดไปครับโอ้โหของมันยังเต็มเสมอเลยนะของเต็มหนักมากตอนนี้คือของ ID พี่แกมันเยอะเว้ยจัดไปครับ โบ๊ะมาให้ครับ มาครับ ปัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว30 วันแน่นอนนะกล่องทอง30 วันแน่นอนแต่ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะครับมาที่กล่องแรกก่อนเลยอะจัดไปโอ้โหหน้ากาก PB IC 30 วัน เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะนี่ครับหัวสุดแม่น10แรง10 30 วันครับ จัดไปครับอีก22 กล่อง นะ ของทองโหของทองไม่ออกแล้วอ่ะโอ้โหหัวสุนรัวเลย โอ้โหหัวกระสุนรัวเลยดูดิ จัดไป มา จัดมาอีกครับผม เรียบร้อยครับกล่องฟ้าโอ้โหฟ้า ฟ้าเลยฟ้าเลยโอ้เกลือนี่กูเกลือจริงโอ้ยเหลืออีก2 วัน อีก2กล่อง ชิบหายเกลือมากเลยอ่ะ <laughs> จัดไปครับ เปิดไปเลยครับอีก2กล่องฮะโอ้โห สัมผัสได้ถึงความเกลือครับเกลือ มันตอนแรกผมก็มองว่ามันไม่เกลือนะครับแต่สุดท้ายก็น่าจะเกลือนะครับเจ้าของไอดีน่าจะกำหมัดแล้วเนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งต่อยผมนะพี่นะ <laughs> เฮ้ยผมก็ โอ้ นะผมก็ไม่รู้ว่าดวงผมนี่มันเป็นอะไรไม่มีแต่เกลือจริงๆวะ <laughs> อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับในเมื่อเราสุ่มกล่องไปที่เรียบร้อยนะครับมันจะจบแค่การสุ่มกล่องมันก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราไปเล่น มันๆสนุกๆกันดีกว่านะครับผม จัดไปวัยรุ่น PB ทั้งหลาย ยิงกันมันเลยนะห้องเนี้ย ห้องซองนะครับห้องนี้บอกไว้ก่อน โอ้เอ้ยเดี๋ยว อย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องมีคนทักผมไม่แน่แบบว่าเฮ้ยทำไมสับไวจังมาโคหรือเปล่านะครับ คือมันหลายคลิปผมเห็นหลายคลิปมากเลยนะที่แบบว่าเม้นประมาณนี้นะครับซึ่งผม หลายคนก็รู้อยู่แล้วเนาะว่ามันสับไวเพราะอะไรนะครับ คือ แบบว่ามันเป็นเพราะเบเล่นะครับส่วนหนึ่งที่สับไวขนาดนี้มันเป็นเพราะเบเล่นะครับแล้ว ID เนี้ย พี่เขาเปิดไว้ไงเจ้าของ ID นี่เขาเปิดไว้ไงนะครับเปิดเบเล่ไว้นะครับมันก็เลยต้องสับแบบนี้แหละนะครับมันก็เลยต้องสับไวแบบนี้นะครับ อันนี้บอกไว้นะครับ นะแล้วถามว่าทำไมผมสับสดเองทำไมไม่เห็นไวแบบนี้เลยนะ ผมก็บอกไปหลายรอบนะว่าเนี่ยผมก็สับ ตั้งค่าตามสับสดของผมสับ31ก็ไวได้นะครับ มันก็ไวได้นะแต่ผมก็เจอเม้นแบบนี้บ่อยนะผมบอกไปแทบทุกคลิปแหละ ผมก็ถ่ายมือให้ดูทุกคลิป แต่บางคนก็ยังจะหาว่าผมมาโค ไม่รู้ทำไม <laughs> ไม่รู้ทำไมจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเจออยู่แบบนี้ไม่รู้จะตอบยังไงอะคนดู เพราะงั้น ผมบอกว่าผมเก่งแล้วกันอะ เนี่ยผมสับได้อย่างเงี้ยผมเก่งมากเลยเนี่ย <coughs> ผมสับไวนะเท่ามาโคนะไวสับไวจนแม่งมีคนล้อมาโคเนี่ย โอ้โหแม่งมีตัวซับอยู่ในบ้านไม่งั้นนี่แหม อยากยิงว่าฟิลิปปินส์แต่ยังไม่รู้เลยว่าคนในห้องนี้ใช่ฟิลิปปินส์หรือเปล่า เผลอๆไม่ใช่ฟิลิปปินส์เนี่ยกูดูแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยหมดครับเคลียร์เคลียร์ เคลียร์โอ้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  ทิพาย เรียบร้อยครับผม headshot ไปนี่ครับ headshot ไปนะฮะ ค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะครับ ห้องนี้นี่ ตัวตึงด่าน Headhunter น่าจะเยอะ ขออย่างเดียว อย่าหลอยผมเด้อแค่ข้างหน้าผมก็สู้ไม่ไหวแล้ว โอเคแตกไป แตกไป เฮ้ยโอ้ผมสับเป้าโอ้ สับเป้าเฉยโอ้ยตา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 ย ดูฝั่งตรงข้ามแม่งเอาชิบหาย ว่าหัวกูระเบิด หลบหลบหลบโยกโยก ซ้ายอย่าเข้านะเว้ย เฮ้ยเพื่อน อย่าบังเด้ออย่าบังเด้อ โอ้โห มีคนยิงไกลครับผมมีคนยิงไกล เล่นไปเล่นไป โอ้โหตัวละครนี้ หน้าอย่างกับโจ๊กเกอร์เลยหรือว่าโจ๊กเกอร์วะ แม่งทำให้กูตกใจ ไม่เพื่อน เพื่อนกูด้วยโอ้สุดยอดทีมเราน่ารักที่สุดแล้ว เอ้าโดนเฉยวะอะไรวะ เรียบร้อย APC9 นี่เล่นด่าน Headhunter ผมคิดว่าน่าจะดีจริงๆอ่ะเพราะว่าเห็นคนส่วนมากเล่นกันตลอดเลยนะ ห้อง Headhunter นะ หรือมันก็ดีอยู่แล้วแหละแต่ว่า เดี๋ยว <laughs> โดด <laughs> เฮ้ยทำไมทำกับผมแบบนี้ เลยอารมณ์กูโอ้โหดีนะยิงไม่โดนสักคนน่ะไม่โดนหัวเลย เห็นไหม ฝั่งเขานี่ตังทุกตัว แค่เอาซองมายิงห้อง Headhunter ก็ดีแค่ไหนแล้ว จริงๆยิงได้ไม่ติดลบนี่สำหรับผมผมก็โอเคแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าร้อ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 ย จะบอกนะซ้ายจะเข้า นั่น
Chain headshot.
โอเค ปวดมือแล้ว <laughs> อันนี้ปวดมือจริง
Protection.
<laughs> เฮ้ยปวดมือเลย เชี่ย
Win.
ปวดมือเลยแม่งแบบมันไม่ใช่อะไรหรอกผมแม่งเก่งเกินเว้ย <laughs> ผมปวดมือเลยอ่ะพูดจริงปวดมือสัตว์เลยเอาออกห้องมาเลยเฮ้ยเตะไปเอ้ยโอ้อะไรเนี่ยหวงเกินไปหรือเปล่าเตะทำไม กูก็ว่าอยู่ทำไมคนแม่งออกห้องวะ อ่ะแค่นี้ก่อนละกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราก็ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องTAPLAYGAMEนั่นเองนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณรับชมมากครับผม
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm